ครับที่นี่ คือหนองบัวโคกนะครับ ก็จะมีแยกไปเทพสถิตนะครับ จะมี ป่าปรงพันปีนะครับ ขวาไปนครราชสีมานะครับ นี่เป็นแยกสำคัญคือ แยกบ้านหนองบัวโคกนะครับ เป็นแยกสำคัญที่จะเชื่อม ระหว่าง ภาคกลางกับภาคอีสานและโคราชนะครับตรงนี้ ก็ดู นี่คือเส้นสองศูนย์หนึ่งนะครับ ที่จะไปชัยภูมิ สีคิ้วนะครับ สีคิ้วชัยภูมิสองศูนย์หนึ่ง จากแยกหนองบัวโคกก็ไปจตุรัสนะครับจตุรัสก็จังหวัดชัยภูมิ เหมือนกันนะครับ มีบึงระหารนะครับ หนองบัวโคก ก็เส้นทางที่นี้เป็นเส้นทางดีนะครับสี่เลน แต่ก็ต้องระวังตำรวจจับความเร็วหน่อยนะครับตรงนี้ กี่เราผ่านแยกหนองบัวโคกมาแล้วนะครับ หนองบัวโคกก็จะไปออก ชัยบาดาลได้นะครับ จากนครราชสีมามาเลย มาแยกหนองบัวโคก ไปอำเภอเทพสถิต แล้วก็ ลงไป อำเภอหนองม่วงอำเภอชัยบาดาล เข้าลพบุรีต่อ โอเคนะครับ สำหรับแยกหนองบัวโคก